เอาไปขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย หลังจากมาไปตามงานนี่บอก โอ้สุดยอดเลย มันจะเปราะเนาะถ้าคั่วใหม่ๆเนาะ มาอยากได้อยู่ เอาแบบร้อนๆเลยนะ เดี๋ยวสแกนเอา ครึ่งโลก็พอแล้วตังค์ไม่มี ครึ่งโล อันนี้คั่วใหม่ๆเหรอ เกาลัดครับพี่น้องเกาลัด
Okay.
จัดแล้วนะครับจัดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ได้อยู่ นั่งกินเล่นพี่น้อง กินไปดูหนังไปดู YouTube ไปเนี่ย เกาลัดอ่ะ เที่ยวงานมาครับเป็นงาน เดินเพลิน ชิมนะครับ ที่หน้าศูนย์การค้าไอทีสแควร์พี่น้อง สุดยอดไหมครับนี่เกาลัด เขาจะใส่กับทรายพี่น้อง เขาเรียกทรายหินพี่น้อง ถ้าลูกไหนที่มันแตกๆมันมีสิทธิ์ที่ทรายนั้นจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ได้ เข้าไปอยู่ข้างใน เวลาเรากินไปอะไรติดวะที่ไหนได้ ทรายมันเข้าไปอยู่ตรงที่มันแตกพี่น้อง มันแตก เป็นทรายหินนะครับ บางครั้งเราอาจจะได้เคี้ยวก็ได้บางครั้งมันเข้าไปอยู่ตรงที่เขาคั่วเสร็จแล้วมันแตกเนาะ พอมันแตกปั๊บ มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในเนาะนะเนาะ นี่เขาคั่วใหม่จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง ตอนที่เราซื้อมามันยังร้อนๆอยู่นะ ร้อนๆอยู่พี่น้องร้อนมาก นี่แกะขนาดมันแห้งแล้วแกะง่ายร่อนอยู่พี่น้อง การคั่วดีสุกมันจะทำให้มันร่อนดีนะครับพี่น้องสุดยอดมากๆเลย สุดยอดมากเลยพี่น้องเยี่ยมยอดกระเทียมเจียว ต่อแล้ว แล้วเจอเพื่อนเขามาเดินเที่ยวงานด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปไปนะครับ ชื่อว่าเด็ดบุตตะเนี่ยมันร่อนดีพี่น้องนะ เรื่องไหม ผมไปซื้อที่แถวเยาวราชนะไม่รู้เจอเจ้าไหนพี่น้อง โอ้โหเหนียวมากเลยแกะไม่ได้พี่น้อง ตรงนี้แกะมันไม่แกะแล้วมันไม่ร่อนอย่างนี้ มันต้องร่อนแบบนี้แกะแล้วมันจะร่อนแบบนี้ สุดยอด เนี่ยร่อนดีครับ นี่คือเกาลัดพี่น้องเกาลัดไทยแลนด์ ปึ๊บหนึ่งดูนะ กำนันเกาลัดญี่ปุ่นนะ เกาลัดญี่ปุ่นกำนันหวานมัน ฉันคือเธอห้ามนะครับเกรดเอนะพี่น้อง อย่างเดียวอันนี้เอามาแค่ บอกครึ่งโล120 บาทได้ครึ่งโลจริง มาตรฐานเขามี พนักงานขายครับพี่น้อง เห็นภาพตอนคั่วครับเดี๋ยวผมเอาภาพตอนคั่ว เอามาใส่ให้ ดูด้วยนะครับ ว่า ตอนคั่วร้อนมากแค่ไหนเราไปถ่ายใกล้ๆแล้วโอ้โห มันจะร้อนโทรศัพท์มากพี่น้องร้อนใครชอบกินนะครับมัน นี่คือเกาลัดของพี่น้องของแซ่บสุดยอดมากเลย สุดยอดเลย ง่ายแกะง่ายพี่น้อง ถ้ามันคั่วสุกมันจะแกะง่ายพี่น้องนี่คือเกาลัดนะครับ มือก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่พี่น้อง ไม่รู้มันจับอะไร <laughs> มันร่อนดีพี่น้อง เราเคยเห็นแต่ต่างประเทศอ่ะเพื่อนๆทาง YouTube เขา เนาะเขาไปเก็บเกาลัดโอ้มีความสุขนะต้น เพราะว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีนะครับผมมาจากต่างประเทศนะพี่น้อง ประเทศไทยไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เอามาแล้วมาคั่วที่ ก่อนขายเขาก็คั่วสดๆเลยเห็นตอนคั่วอยู่เดี๋ยวผมเอาภาพตอนคั่วให้ดูนะครับสุดยอดมากเลย สุดยอดมากสุดยอดมากพี่น้อง ของแซ่บครับของแซ่บ เราก็โหลดมาอีกเครื่องหนึ่งครับเสียงพวกนี้นะผมโหลดเป็นแอปมานะครับ ถ้าเราแบบว่าทำคลิปแบบนี้นะเราก็สามารถที่ เราก็อีกมือหนึ่งเราต้องการใส่เสียงแบบไหนเราก็ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง พูดเสร็จตลกเราก็นี่มันมองเห็นนะมันเขียนไว้ด้วยนะ หรือว่าเราจะใส่แบบจุ๊บจุ๊บก็ได้นะครับ หรือว่าแบบนี้ก็ได้พี่น้องน่าสงสารเป็นยังไงบ้างน่าสงสาร หรือว่าตึงดูนะนี่ตัวนี้ แน่ประมาณนี้ เราอีกเครื่องหนึ่งเปิดขึ้นมาเราก็ กดได้เลยนะครับกดจากอีกเครื่องหนึ่งครับโหลดแอปมา นี่ สุดยอดไหมครับ ครับ เพื่อนแบบไม่ต้องนั่นก็ได้เวลาอัดคลิปเนาะ เราก็เอาแบบนี้เลยสดๆเลย หรือว่า ดูนะ ดูตัวนี้ดู นี่เห็นไหม ขนาดตัวนี้ยังไม่แตกนะเนี่ยสุดยอดไหมพี่น้อง มันยังไม่แตกระบีบปุ๊บนี่เราสามารถแกะได้ง่ายง่ายเนี่ยเขาคั่วสุกเนาะเดี๋ยวนะครับ อยู่ที่การคั่วนะพี่น้อง ถ้าคั่วมันร่อนแล้วมันจะแกะง่ายถึงมันจะเย็นแล้วก็จะแกะง่ายเนี่ย นี่คือเกาลัดพี่น้อง เกาลัดญี่ปุ่นเขาบอกเราก็ไม่เคยเห็นเนาะเห็นแต่เพื่อนๆทาง YouTube เขา ไปเก็บเนาะ นะมันว่า บ้านเราไทยแลนด์ก็มีแต่หมากกระบอกแล้วพี่น้อง <laughs> นะ หมากกระบอก เนาะ อันไหนมันอร่อยตีตามอยู่ที่ว่าการโฆษณาอันนี้ติดตลาดนะครับพี่น้องเกาลัดอ่ะ สุดยอดแล้ว ยอดจริงอ่ะ หมากกระบอกของเราอ่ะบางคนไม่เคยกินนะ ไปกินนะ แต่ว่าต้องคั่วให้มันสุกๆเหมือนกันนะครับสุดยอดมาเลย <coughs> ถ้าคั่วไม่สุกแล้วมันอาจจะตดเหม็นก็ได้ เป็นไงเพื่อนๆครับนี่คือเรา ใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปหรือเราไม่ต้องใส่ไว้ในเครื่องก็ได้ ถ้าใครจะเอาไว้ในเครื่องก็บางคนก็ทำไม่เป็นนะโหลดแอปอย่างนี้เลยเราบันทึกคลิปเราก็ นี่เลยพี่น้อง เอานี้ใส่ไปเลยนี่เอาเนี้ย เอาแบบว่ากดมือซ้ายกดเลยพี่น้อง เราพูดอะไรตลกเราใส่ไปเลย ใช่ไหมเรากดตัวไหนก็ได้ดูนะครับ ร่อนทุกอันพี่น้องสุดยอดมากแกะง่ายนะ ผมไปเจอเจ้าหนึ่งโอ้โหแกะไม่ได้เลยครับโอ้โหไม่รู้ว่าทำยังไง มันคั่วไม่สุกหรือก็ต้มเอาไม่รู้อันนี้เราไม่รู้แกะไม่ได้แต่ว่าตัวนี้เราเห็นสดๆนะครับ สุดยอดมากเลย นะครับ แต่เราต้องมีห้องบันทึกเสียงอย่างดีนะพี่น้องเนาะ ถ้าเราบันทึกเสียงมันก็ดีพี่น้องจะปิดไฟคอพี่น้อง เขารักพี่น้องเขารักโฆษณาให้เขาหน่อยหวานมัน ของชอบนะครับ หรือว่าให้เยอะนะผมชิมไป2ลูกพี่น้องชิมจากหน้าร้าน2ลูกนะ นานๆกินทีพี่น้องถ้าของชอบนะ ซื้อแพงก็ ถือว่านั่นเนาะแต่ทุเรียนก็หนักไปหน่อยพี่น้องทุเรียนก็ ไม่กล้าซื้อมันแพงไปหน่อยพี่น้อง ทุเรียนมันแพงไปหน่อยไม่กล้าซื้อ เอาเนี่ยครับครึ่งกิโลเนี่ยพอ เอาครึ่งกิโลพอได้กินพี่น้อง โอเคครับ เนี่ย เล่นไป9 นาทีเลยพี่น้องอย่าลืมนะครับ นี่คือการโชว์กินเกาลัดพี่น้อง อาจจะไม่ได้โชว์หน้านะขอโทษขออภัยนะครับ นี่ร่อนทุกอันเลยพี่น้อง หลังจากเราไปเดินนะครับ ดีนะฝนไม่ตกพี่น้องถ้าเกิดฝนตกเขาขายของไม่ได้เลยนะ ว้าวุ่นกันเลยเดี๋ยวฝนไม่ตกเนาะหนูหน้าห้าง ถ้าเกิดฝนตกจบข่าวเลยครับพี่น้อง การขายเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วครับฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ นี่คือการกินเกาลัดนะครับเกาลัดญี่ปุ่นครับ ส่วนไทยแลนด์ของเราก็ มากระบอกพี่น้อง ต้นใหญ่ๆต้นมากระบอกสูงมากเลยพี่น้อง จะต้องให้มันร่วงมาก่อนเนี่ยครับ ว่าโอเคครับเนี่ย นะครับ ผมก็จะทำแบบว่าเอา ตอนคั่วไว้ข้างๆคลิปนะครับ ก็เขาเรียกว่า คลิปซ้อนคลิปเข้าไปนะครับจะได้เห็นนะ ว่าการคั่วเกาลัดเป็นอย่างไรพี่น้องนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยว พูดไปพูดมาเล่น11 นาทีแล้ว ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เอาอีกสักทีหนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ